น้ำตาล 0%กินเยอะกว่าปกติติดรสชาติหวาน แปลว่า healthy จริงเหรอ อยากสุขภาพดีต้องระวังน้ำตาล 0%ในปัจจุบันที่เทรนด์สุขภาพมาแรงทำให้เราเห็นคำว่า light fat 0%น้ำตาล 0%เต็มไปหมด แต่ว่านั่นแปลว่า healthy จริงเหรอ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำตาล 0%ที่ไม่ได้แปลว่าดีต่อสุขภาพเสมอไป เวลาที่เขาเขียนว่าน้ำตาล 0%หรือ sugar free คำว่าน้ำตาลหมายถึงน้ำตาลขัดขาวหรือ refined sugar แต่ไม่ได้รวมถึง artificial sweetener Artificial sweetener คือสารให้ความหวานเทียม ซึ่งต่างจาก natural sweetener หรือความหวานจากธรรมชาติ ตรงการตอบสนองของร่างกายเมื่อเราทานเข้าไป โดยปกติเมื่อเราทานอาหาร ของหวาน กรดอะมิโน หรือโปรตีน อินซูลินจะถูกหลั่งออกมาอยู่แล้ว ซึ่งอินซูลินมีหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อเราทานความหวานจากธรรมชาติ อินซูลินหลั่ง อินซูลินจะพาน้ำตาลไปเก็บตามปกติ แต่เมื่อสิ่งที่เราทานเป็น artificial sweetener อินซูลินถูกหลั่งมาเหมือนเดิม แต่ไม่มีน้ำตาลจากอาหารให้อินซูลินพาไปเก็บทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดตก และกระตุ้นให้เราอยากน้ำตาลจริง ถ้าเราควบคุมความอยากไม่ได้ ก็จะทำให้เราไปกินน้ำตาลจริงอีก ก็เท่ากับกินเบิ้ล2ต่อ รวมถึงถ้าเราดูแค่แคลอรี่ ในเมื่อ artificial sweetener แคลอรี่ต่ำหรือไม่มีแคลอรี่ อาจทำให้เรากินเยอะกว่าปกติ ที่เราจะกินน้ำหวานขนมหวานของจริง ซึ่งอาจส่งผลทำให้เราเป็นคนติดรสชาติหวาน และอาจส่งผลทางอ้อมให้เราติดน้ำตาลติดของหวานไปอีก Artificial Sweetener ที่นิยมใช้ในอาหารเครื่องดื่มขนมในปัจจุบัน คือซูคราโรส แซคคาริน แอซิซัลเฟมโพแทสเซียม ถ้าเราทานโดยไม่ระวัง เพราะเห็นว่าไม่มีแคลอรี่ หรือแคลอรี่ต่ำทำให้เราทานเยอะเกินไป อาจส่งผลข้างเคียงอย่างที่ว่ามาตอนต้นได้สำหรับคนที่มองหาโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ลดหุ่น ลดไขมัน ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล รวมถึงสารให้ความหวานเทียม หรือ Artificial Sweetener ลองดู GINO Vita Plant Protein ได้ค่ะ เป็นโปรตีนจากพืช ผสมแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัม หรือปริมาณที่ร่างกายคุณได้รับต่อวัน แถมโซเดียมต่ำเพียง 10 มิลลิกรัม และท้ายสุด หวานน้อย เป็นความหวานเล็กน้อยที่มาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ใครชอบ trick ดูแลสุขภาพแบบนี้ พบกันใหม่ใน Vegan Calendar มีมาแชร์เพียบค่ะ